เครดิตผู้แปลโคโรมังงะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ความเดิมตอนที่แล้ว ดูเหมือนนายจะชอบประวัติศาสตร์นะ ฉันมั่นใจว่านายคงเคยได้ยินเรื่องของชุดเกราะแห่งเทพเจ้าทั้งห้าใช่ไหม วัตถุที่สามารถรบกวนอาณาเขตจิตวิญญาณของจอมเวทได้ ใช่แล้วฉันกำลังพูดถึงต้านเวทมนต์ยังไงล่ะ ความสามารถพิเศษของจอมเวท อาณาเขตจิตวิญญาณ การต่อสู้กับจอมเวทในอาณาเขตนั้น ก็เหมือนสู้กับฉลามที่ว่ายวนรอบตัวคนในน้ำทะเลลึก แต่ถ้าตัดการรับรู้ของฉลามออกไปด้วยการก่อกวนกระแสน้ำ แบบนั้นแหละคือต้านเวทมนต์ ถ้าอาณาเขตจิตวิญญาณแตะต้องมันไม่ได้ เวทมนต์ก็แตะต้องมันไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีคนที่สวมใส่วัตถุที่สามารถทำให้เกิดผลแบบนั้นอยู่ จอมเวทคนไหนก็ไม่สามารถแตะต้องได้ แต่ว่ามันก็เป็นเพียงทฤษฎี อย่างแรกต้านเวทมนต์เป็นวิชาที่สร้างขึ้นมาจากมานาที่ไหลเวียนอยู่ภายในหัวใจมังกร ยิ่งไปกว่านั้นลักษณะของธรรมชาติของมันก็เป็นเหมือนคลื่น ดังนั้นไม่ว่าจะใช้เงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของมันได้แม้แต่น้อย แม้แต่ยักษ์รา ผู้เชี่ยวชาญด้านสมการคลื่นก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของเกราะชุดเทพทั้งห้าได้มากที่สุดแค่ 65% เพราะแบบนั้นราคาของมันก็เลย แน่นอนว่าราคาของมันมหาศาล เพราะแค่ชิ้นเดียวก็มีราคาเท่างบประมาณทั้งปีเลย อะไรละนั่น งั้นนักดาบจะแข็งกว่าได้ยังไง ปัญหาก็คือคนที่สร้างต้านเวทมนต์ขึ้นมาก็คือ จอมเวท อะไรนะ จอมเวทจะทำไปทำไม ไม่แน่ชัดเจนอยู่แล้วหรือไง เพราะว่ามีหลายๆที่ที่ต้องการต้านเวทมนต์ มันก็เป็นวิธีที่ทำเงินดีที่สุดยังไงล่ะ จอมเวทพวกนั้นนะนะ ตั้งแถวร้อยคนมาจ้างตัวเองเชียว เพราะงั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องซื้อพวกวัตถุโบราณพวกนั้นหรอก เข้าใจหรือยังล่ะ จอมเวทก็แค่พวกน่าสมเพชที่ขายจุดอ่อนของพวกเดียวกันเพื่อเงิน นี่ไม่ว่าแรงไปหน่อยหรือไง แต่ว่าจอมเวทก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนี่ครับ อะไรนะ อย่างที่นายน้อยบอก ต้านเวทมนต์สร้างขึ้นโดยจอมเวท มันถูกใช้เพื่อจำกัดในการใช้เวทมนต์ในสถานที่ห้ามใช้เวทมนต์ แล้วก็ยังถูกใช้เพื่อในฝึกในโรงเรียนเวทมนต์ด้วย ถึงแม้ว่าการต้านเวทมนต์จะสามารถใช้ต้านเวทได้ แต่มันก็คุ้มค่าในฐานะผลไม้แห่งความรู้ที่เอามาใช้เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกได้ด้วย เพราะงั้นผมเลยคิดว่าคงยากที่จะบอกว่านักดาบอยู่เหนือกว่าจอมเวทด้วยเหตุผลนั้น เพียงอย่างเดียวนะครับ เฮ้ออุดมคติกับความเป็นจริงมันต่างกันนะไม่สำคัญหรอกเพราะความจริงที่ว่าจอมเวทไม่สามารถเอาชนะนักดาบได้ก็มีทางเปลี่ยน คิดว่าจะตายซะแล้วสิ ฮ่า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 นายเจ๋งที่สุดเลยชิโรนเพิ่งเคยเห็นเขาทำหน้าแบบนั้นครั้งแรกเลยนะปากนายเนี่ยยังกระดาบนายจะต้องเป็นนักดาบที่เจ๋งที่สุดในโลกได้แน่เลย สดชื่นเป็นบ้า
อย่างที่ไรบอก อุดมคติกับความเป็นจริงนั้นมันต่างกัน แต่ว่า จิตใจที่ต้องการค้นคว้าขนาดที่สามารถทดลองได้ แม้แต่กับจุดอ่อนของตัวเอง การที่มีนักปราชญ์ที่เยือกเย็นแบบนั้นอยู่ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับโลกนี้ไม่ใช่หรือ
6 เดือนต่อมา เอาละ เสร็จเร็วกว่าที่คาดนะ ที่การย้ายห้องสมุดเสร็จเร็วกว่ากำหนดถึง 6 เดือนก็ดีอยู่นะครับ แต่ผมยังโล่งใจอีกเรื่องคือการที่หนังสือถูกละเลยมากกว่า 20 ปี ถูกจัดหมวดหมู่อย่างดีๆ เสียทีแต่ว่า ปล่อยคนที่มีประโยชน์แบบนี้ไปจะไม่น่าเสียดายหรอกครับ ถ้าเราสามารถยืดสัญญาด้วยข้ออ้างสักอย่างเราอาจจะ ดันเป็นนายที่พูดจาไร้สาระแบบนี้เนี่ยนะ ไปสนใจงานของตัวเองเถอะ ขอไปครับรองหัวหน้าพ่อบ้าน ชิโรนอาเรียน การพลิกหนังสือเป็นงานที่แสนง่าย แต่ว่าการพลิกหนังสือจากหลังจากที่อ่านไปเป็นร้อยๆหน้า มันคนละเรื่องกันเลย รู้สึกเหมือนกำลังฝันอยู่เลยในที่สุด ชิโรน ได้ยินมาว่านายทำงานเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่ได้กลับบ้านใช่ไหม นายทำเสร็จแล้วจริงๆเหรอ ใช่แล้ว ที่นี่ไม่มีอะไรเหลือให้อ่านอีกแล้วละ อย่างน้อยก็ที่ฝั่งนี้นะ จริงดิ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นมันเจ๋งเป็นบ้าเลย ทำสำเร็จแล้วจริงๆสินะ ยินดีด้วยนะ เยี่ยมไปเลย ริอัน ก่อนที่ฉันจะจากไป ฉันขอไปเล่นที่บ้านนายได้ไหม อะไรนะ จริงดิ น่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ก็แค่ นายตั้งใจซ่อนความสัมพันธ์ของพวกเราสุดๆไปเลยนี่ ฉันก็แอบเสียใจอยู่นะเรื่องนั้นน่ะ แต่พอนายมาพูดแบบนี้ เรื่องที่คาดไม่ถึงแบบนี้ จะจริงเหรอ เราก็เสียใจเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันนะ ที่ที่เราเจอกันบ่อยที่สุดก็คือห้องสมุด ยาฮูชิโร่ สวัสดีครับนายน้อย ทำงานได้ดีนะพวกนายนะ ส่วนเราไม่ค่อยได้ มีเวลาส่วนตัวกันด้วยเลย เพราะว่าอยู่กันแบบนี้มาเป็นปีเราเลยเริ่มสงสัยนิดหน่อยว่าชีวิตของเพื่อนตัวเองเป็นยังไงบ้าง เอาละไปกันเลย วันนี้ครอบครัวของฉันไปข้างนอกกันหมด ตอนนี้เลยเหรอ ว้าว พอมาอยู่ตรงนี้แล้ว ที่นี่มันน่ากลัวนิดหน่อยนะว่าไหม ริอัน เข้าประตูข้างหน้าแบบนี้เลยเหรอไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงที่บ้านฉันจะกลับมากันนู่นตอนบ่าย เงียบจริงๆเลย ว้าว ใหญ่มาก ใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ที่นี่มีตัวลูกจ้างอยู่ ประตูยักษ์นั่นมันประตูห้องเหรอ ห้องนึงนี่เท่ากับบ้านเราทั้งหลังเลยหรือไงนะ ริอันเนี่ยเป็นนายน้อยของครอบครัวร่ำรวยจริงๆสินะ ทำตัวไม่เหมือนเอาซะเลย นี่ล่ะห้องของฉัน ห้องของริอัน เป็นห้องที่เล็กที่สุดที่ปลายโถงทางเดิน นี่มันเลยหลงฝึกเลยหรือไงเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับเข้าห้องของฉันนะ เหมือนกับที่พักเล็กๆ ที่คนจะเข้าไปหลังฝึกเสร็จเลย ริอันอาศัยอยู่ที่นี่ โอ้ยไม่เล่นแล้ว ฉันแพ้อีกแล้ว <laughs> อีกรอบไหมอะ นายโกงฉันด้วยอาณาเขตจิตวิญญาณหรืออะไรสักอย่างใช่ไหม อะไรนะ นี่นายคิดว่าฉันเป็นใครกันนะ นายน่ะพอได้แล้ว ชอบหันไพ่ไปด้านนอกนี่นะ แล้วเวลาที่นายคิดว่านายเดิมพันตอนที่ได้คู่หรือไม่ได้คู่ก็เห็นชัดสุดๆ อะไรเนี่ย นี่นายสังเกตเรื่องแบบนั้นได้ไง บางครั้งนะ การสังเกตก็ได้ผลดีกว่า ตอนที่เราไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับสิ่งเดียวนะ ตอนที่นายไม่ได้แค่มองการกระทำเล็กๆของฝ่ายตรงข้าม แต่มองการกระทำทั้งหมด ตอนนั้นแหละที่นายจะเดาความตั้งใจของอีกฝ่ายได้ ไม่หยุดจดจ่ออยู่กับสิ่งเล็กๆ แต่มองภาพรวม เฮ้อ งั้นมันจะช่วยให้ฉันใช้โครงสร้างสมบูรณ์ได้ไหมนะ ก็อาจจะนะ แต่ช่วยให้ฉันเข้าเขตอาณาเขตจิตวิญญาณได้นี่นะ รู้สึกเหมือนจะเข้าใจแต่เหมือนไม่เข้าใจ นี่น่าสนุกเลยนะ ริอัน ฉันขอยืมอันนี้ได้ไหมอ่ะ ฉันเริ่มเบื่อกับการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์อย่างเดียวแล้ว เห็นนิยายครั้งแรกหลังจากที่ได้เห็น คุณพระช่วย นายบอกว่าครอบครัวนายจะกลับมาตอนบ่ายแก่ใช่ไหม หือ เสียงเปียโน มีแค่คนเดียวในคฤหาสน์นี้ที่เล่นเปียโน นักเปียโนของพระราชวังและพี่สาวของริอัน รีนะโอเจน เป็นยังไงบ้างล่ะ เปียโนโซนาต้าของฉันน่ะ ถูกจับได้แล้ว ยอดเยี่ยมมากเลยครับ ว้า ทำยังไงดี เพิ่งเคยเห็นเธอเป็นครั้งแรกเลยแฮะ เพิ่งเข้ามาทำงานไงเหรอ อะครับ ผมทำงานจัดหมวดหมู่หนังสืออยู่ในห้องนะครับ นี่ก็ปีกว่าแล้ว เธอคือเด็กคนนั้นเองสินะ ได้ยินว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะจัดหมวดหมู่หนังสือได้นี่ ดูเหมือนเธอจะฉลาดใช้ได้นี่นา เคยเล่นเปียโนมาก่อนไหมล่ะ จะประมาทไม่ได้ เธอเป็นมืออาชีพที่ใช้โครงสร้างสมบูรณ์ขึ้นตอนขึ้นแสดง ไม่ครับ ไม่เคยเลยครับ แล้วริอันก็บอกว่าในเครือข่ายนี้ คนนี้ที่นิสัยแย่ที่สุด ก็คือพี่สาว งั้นฉันจะสอนเธอเองมานั่งตรงนี้สิ อะไรนะ ไปนั่งตรงนั้น